ครับสวัสดีครับพบกับไม้กวาดทูนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอน การทำไม้กวาดครับผมไม้กวาดดอกหญ้าครับผมโดย ใช้เชือกไนลอนครับผมสีดำ นี่ครับผมจะใช้ขนาด 1.8 มิลลิเมตรนะครับความหนาครับผม อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับผมมีด้ามไม้ไผ่ครับผมที่เตรียมเอาไว้ ถากให้เป็นร่องนะครับ และผมจะใช้เชือกไนลอนนะครับ ประมาณ 3 วาครับผม 2 3 วาอีกนิดๆครับผมเพราะด้ามจะใหญ่ แล้วทำการตัดครับผม จากนั้นครับผม ให้นำเชือกไนลอน มาเสียบในร่องครับผม ในร่องที่เตรียมเอาไว้ขนาดนี้นะครับ ทำไมเราไม่ใช้บ่วง นะเพราะว่าเวลาจะกำมันจะหนามันจะเป็นตุ่มครับผมก็เลยมันจะเป็นตุ่ม จากนั้นให้กำดอกหญ้าขึ้นมาครับผมพอประมาณนะครับ ขนาดนี้ครับผม แล้วก็แบออก แล้วก็ใช้ ทาบลงครับผม แล้วก็ทำการมัดครับผม มัดให้ได้อยู่ที่ประมาณสัก 5 รอบครับผม 5 รอบขึ้นไปจะดีครับผม แล้วก็จะดูสวยด้วย จากนั้นก็คือคลึงเกียร์ ให้รอบๆครับผม ให้เป็นวงกลม จากนั้นก็ทำการสวักครับผม สวักหรือมัดนะครับผม มัดแบบนี้เลยครับทำแบบวงกลมแบบนี้ครับผม ทำแบบนี้ขึ้นให้มันขึ้นไปนะครับ ประมาณสัก 5 หรือ6 รอบครับผม ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึงครับผมสำหรับผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้พอประมาณนะครับผมจากนั้นครับผม แทงไปครับผม ใช้เข็มครับผมแทงไปตรงนี้ ก่อน ตรงนี้จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ ด้านซ้ายมือของผู้ผูก วันนี้เป็นไม้กวาดดอกหญ้าโดยใช้เชือกไนลอนครับผมสีดำ จากนั้นก็ผมให้ทำการจับครับผม จับหรือกำขึ้นมาครับผมเป็นขนาดเล็ก เอาพอประมาณนะครับผมพอประมาณ เอาพอประมาณดูที่ว่าจะหนาครับผม ให้มันดูหนาขึ้นมาแล้วก็ดึงครับผม ดึงเข้าไป เข้ามาสู่อีกด้านหนึ่งครับผม ใช้ประมาณเท่ากันนะครับ เท่ากันในการผูกด้านข้าง การเติมด้านข้างครับผม เติมด้านข้างตรงนี้ แล้วก็ดึง แล้วก็แทงตรงนี้ครับผม แทงตรงกลางเลยครับ ของ จากนั้นให้เติมเป็นจับที่2ครับผม แล้วแต่ความหนาความบางของผู้ผูกครับผม ถ้าชอบหนาก็ใส่หนาหน่อย ถ้าชอบขนาดกลางไม่บางมากก็ พอประมาณครับผม จากนั้นให้แทงตรงนี้ครับผม แทงในส่วน กลางครับผม ของจับแรกครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่จับที่2ครับผม จับที่2ของจับที่2ครับผม รอบที่2ของจับที่2ก็พลิกเข้ามาครับผม อย่าลืมนะครับใช้นิ้วโป้งกดนะครับ ถ้าใครดูในคลิปแรกนะครับ เข้าสู่จับที่3ครับผม จับที่3ตรงนี้ จะสังเกตได้ว่า2จับแรกผมจะใส่หนาครับผม แล้วมือกดแล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็แทงครับผม แทงเข็มเข้าไป เข้าสู่จับที่3ครับผม ของแต่ละฝั่ง2ด้าน คือ3กำ3กำเลยครับผม จับขึ้นมาแล้วก็ใส่แล้วก็แทง ไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะครบครับผม ครบดูที่ว่าจะ พบให้ได้ ตรงที่ว่าให้มันจะเป็น หนาๆหน่อย เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ เข้าสู่จับที่4ครับผมจับที่4ของแต่ละข้างครับผมสองข้างข้างซ้ายข้างขวา พอเข้าสู่จับที่4นะครับให้แทงอกกลางครับผม จากบนลงล่าง ให้ปลายเข็มออกเส้นล่างครับผม ให้ปลายเข็มออกจาก เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ อันนี้เส้นปัจจุบันคือเส้นล่างที่กำลังถักแทงบนลงล่างครับผม แล้วก็ มาทะลุตรงที่ เส้นบนครับผม แล้วก็ดึงพอประมาณนะครับ นี่ จากนั้นก็ใส่ จับที่5ครับผมจับเล็ก นี่ก็ประมาณนี้ครับผม จะดูหนาครับผม ใส่ยิ่งเยอะยิ่งหนาแต่อย่าลืมนะครับว่า ให้แน่น เราต้องทำให้แน่น ไม่หลุด ตรงนี้แล้วก็แทงอกกลางครับผม เหมือนเดิมกับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหน้าครับผม ให้เป็นรูปร่างลักษณะนี้ครับผม จากนั้นก็ใส่อีกจับหนึ่ง ด้านซ้ายด้านขวาให้ครบ5ครับผม5ครั้ง5จับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ หนาด้วยสวยด้วย จากนั้นครับผม ให้แทง นี้ครับผม1 2 3นับไปครับผม3บนออก2ครับผมออก2อีกฝั่งหนึ่ง แทงฟรีครับผม แทงฟรีเข้าให้มันบานเพราะว่าเราใส่5จับแล้ว ก็แทงแยกเขาเรียกแทงแยก3ออก2ครับ แทงฟรีครับผม แต่ละด้าน เริ่มจะบานแล้วครับเหมือนลูกพัดเลย3ออก2ครับผม แทงฟรีครับ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ เช้าวัน อังคารครับผม แทงแยกอีกครับผมให้มันบานเหมือนลูกพัดเลย แทงแยกดูหนาด้วยครับ ความหนาความบางขึ้นอยู่กับการใส่ครับผม เราชอบหนาก็ใส่หนาหน่อย ถ้าผูกใช้เองดีครับผม หรือก็อัพราคาได้มันสูงขึ้นครับผม เพราะเราต้องคำนวณด้วยว่าต้นทุนครับผมต้นทุนด้วย แต่ครั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ฝีมือครับผมฝีมือในการผูก และความชำนาญ สิ่งสำคัญครับผม ต้องมีพื้นฐานครับผมพื้นฐานในการทำมาก่อนครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมดูเหมือนลูกพัดแล้ว จากนั้นครับผมแทงด้านข้างครับผม1 ต่อ 1นะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับผม1 ต่อ 1ด้านข้างนะครับ ดึง ส่วนด้านหน้าตรงนี้ ยัง3ออก2ครับผม3ออก2ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งด้านขวาด้านซ้าย1แทง1 ต่อ 1ครับผม1ออก1ด้านหน้า3ออก2ครับผม มันจะทำให้ดูตะเข็บใหญ่ครับผมเรียกตะเข็บใหญ่ นี่เรียกตะเข็บ ตะเข็บ จากนั้นครับผม ใช้กรรไกรตัดครับผมบางคนก็ถนัดใช้มีด เขี่ยออกครับผม ผมจะใช้กรรไกร เหมือนตัดผมเลย <laughs> ตัดปลายครับผม ตัดปลายตัด เขาเรียกว่าส้นดอกหญ้าออก แขนง ตัดแขนง ให้เป็นรูปร่างแบบนี้ครับผม ดูสวยแล้วก็ถักต่อครับผม ให้เสร็จ ด้ามหนึ่งจะใช้เวลาประมาณสักในการถักนะครับ ประมาณ 15 นาทีขึ้นครับผม กดให้แน่นด้วยนะครับ ใช้นิ้วโป้งกด ข้อดีของเชือกครับผม มันจะลื่นและไวไม่ขาดครับ ยังไงก็ไม่ขาดครับผม ดึงกระตุกยังไงก็ไม่ขาด บางคนก็ถนัดใช้ปอบางคนก็ แล้วแต่ความถนัดของแต่บุคคลครับผม วันนี้สภาพอากาศครึ้มๆครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ครับกว่าจะเป็นไม้กวาดแต่ละด้ามครับผม ต้องใช้เวลาความชำนาญในการผูกครับผม นี่เป็นรูปเป็นร่างใกล้มาถึงสุดแล้ว ผมจะใช้แทง3ออก2ครับผม ด้านหน้า เอาจนจะเสร็จครับผม จนจะสุดปลาย แต่ด้านข้างด้านขวาด้านซ้ายยังใช้เหมือนเดิมครับผม1 1ออก1ครับผม นะ เสียงนกร้องครับผม นกกระจอก เอาจะถึงปลายด้ามครับผม แล้วก็พันครับผม ก็ใช้วิธีการสวักเอาครับผม สวักพันด้ามจากสักสองรอบครับผม จากนั้นให้แทงขึ้นครับผม จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน นี่แบบนี้ครับผมใช้กรรไกรตัดครับผม ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับไม้กวาด สี่เสาครับผม โดยใช้เชือกผูกครับผม ครับก็นี่ก็คือไม้กวาดทูนครับผม ครับชอบใจในการนำเสนอครับผม คลิปนี้มีสาระดีๆ มีประโยชน์ แต่ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมครับคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ